สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวลัคนาตุลนะครับเป็นดวงเก้าวันนะครับดวงตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้นะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับจากการเปิดไพ่ยิปซีทั้งหมดสามสำรับเช่นเดิมนะครับและก็ไพ่ทั้งสามสำรับนั้นได้มีการกรีดและสับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อสะดวกและก็รวดเร็วในการเปิดไพ่หารนะครับจะได้ไม่เสียเวลาในขณะบันทึกคลิปนะครับกับการสับไพ่หรือกรีดไพ่อยู่นะครับและก็ก็ย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับการเปิดไพ่สำรับแรกเก้าใบนะครับกับการ งานนะครับและก็ส่งผลไปถึงเรื่องของการเงินของชาวลัคนาตุลในช่วงเก้าวันนี้นะครับว่าการงาน จะเติบโตรุ่งเรืองที่จะนำมาซึ่งรายได้รายรับในลักษณะใดบ้างนะครับมาดูไพ่ใบแรกของชาวลัคนาตุลนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับ Two of Wands สองไม้เท้า นะครับก็ขึ้นมาเหมือน ในเรื่องของการที่จะเดินหน้า ในเรื่องของการขยับขยายธุรกิจนะครับหรือการงานนั้นที่จะมีความมุ่งมั่นในการที่จะให้เติบโตมากกว่าเดิมนั่นเองบางคนก็จะมีช่วงเก้าวันนี้มีรอผู้ที่จะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการงานหรือรอในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับในการที่จะมาร่วมหุ้นลงทุนกับการขยับขยายเพิ่มเติมหรือการลงทุนธุรกิจใหม่ๆนะครับหรือการเริ่มต้นกับการทำธุรกิจต้องการผู้ร่วมหุ้นผู้ร่วมงานนะครับหรือบางคนที่มีงานเติบโตอยู่แล้วนะครับมีความมั่นคงอยู่แล้วอาจจะมีในเรื่องของการวางแผนในการที่จะเปิดรับพนักงานเข้ามาเสริมเพิ่มเติมเพื่อมาสนับสนุนในเรื่องของการงานที่จะคืบหน้าเติบโตรุ่งเรืองต่อไปนะครับซึ่งอาจจะมีการวางโครงการวางแผนที่จะขยับขยายไปถึงปีหน้านะครับในการที่จะวางกลยุทธ์ในเรื่องของการงานเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมให้เติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับในเรื่องของ การงานนะครับ Ten of Pentacles สิบเหรียญนะครับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะครับสิบเหรียญของชาว เอ่อ ราศีตุลก็มีด้วยนะครับที่ไพ่สิบเหรียญขึ้นมานะครับกับความเติบโตในทิศทางที่ดีกับ การงานที่ส่งผลในเรื่องของรายได้รายรับที่ดีเข้ามานะครับกำไรที่ดีจับตามอะไรในช่วงเก้าวันนี้ก็เกิดความสำเร็จนะครับที่จะนำมาซึ่งรายได้ในทิศทางที่ดีความเป็นสิบเหรียญนะครับไม่ว่าธุรกิจใดๆที่ท่านทำหรือการงานที่ทำอยู่ประจำอยู่แล้วครับก็มีความมั่นคงในทิศทางที่ดีที่ส่งผลรายได้รายรับเข้ามานะครับอย่างมั่นคงก็เป็นทิศทางที่ดีที่เติมเต็มนะครับกับการทำธุรกิจใดก็ตามบางคนก็อาจจะมี ธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือการเป็นนายหน้าอะไรค้าขาย จะติดต่อขายที่ขายทางหรือในเรื่องของขายรถหรืออะไรก็ตามแต่นะครับที่เป็นนายหน้าที่จะส่งผลในเรื่องของรายได้เข้ามาผลประโยชน์ที่เข้ามาตอบแทนในทิศทางที่ดีความมั่นคงเกิดขึ้นความเป็นสิบเหรียญนะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมาแปด ไม้เท้านะครับ Eight of Wands เหมือนกับ ทิศทางของการงานที่มีเข้ามามากมายนะครับ การพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นในกับเจ้าลัคนาตุลในช่วงเก้าวันนี้นะครับบางคนนั้น งานออเดอร์ก็มามากกว่าเดิมนะครับที่มีเข้ามาผู้ใช้บริการก็มากมายเสริมเข้ามาในทิศทางที่ดีมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงมากกว่าเดิมในทิศทางที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับแล้วก็ดีกว่าเดิมคนที่ว่างงานก็มีโอกาสนะครับบางทีก็ไม่คาดคิดว่าจะมีในเรื่องของการได้มีงานทำนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะมีเข้ามา กับการที่จะได้จับฉวยในเรื่องของการมีรายได้ต่อไปนะครับที่จะไปสู่ความเติบโตความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับการมีงานทำแล้วก็เป็นงานที่ชอบงานที่พึงปรารถนาเป็นที่พึงพอใจถูกอกถูกใจนะครับงานที่มีเข้ามาในช่วงนี้ นะครับการที่มั่นคงอยู่แล้วสำหรับการงานหรือธุรกิจต่างๆนะครับก็มีการเลื่อนขั้นเลื่อนยศช่วงนี้เป็นช่วงปลายปีด้วยบางท่านก็อาจจะได้รับการพิจารณาในเรื่องของการที่จะได้เลื่อน ระดับเงินเดือนที่มีเข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีของความเติบโตที่จะไปสู่ของปีหน้าระดับการเงินที่จะ รายได้จะเป็น มากกว่าที่ผ่านมานะครับกับการได้รับปรับเงินเดือนที่มีเข้ามาก็เป็นโอกาสดีๆกับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับธุรกิจการค้าการขายก็จะมีการขยับขยายอย่างที่ป้ายใบ แรกขึ้นมานะครับในเรื่องของการที่จะเดินหน้ารุกคืบต่อไปแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปกับการขยายต่อยอด ให้ดียิ่งขึ้นหรือบางทีก็มีการลงธุรกิจใหม่เป็นการคู่ขนานกับธุรกิจเดิมที่มีอยู่นะครับเพื่อให้ สู่ความเติบโต เหมือนกับที่ธุรกิจเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับแม้จะเริ่มต้นใหม่กับการ ลงทุนในช่วง วางแผนโครงการที่จะให้เกิดการเติบโตขึ้นก็จะไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จในทิศทางที่ดีกับความเป็นสิบเหรียญนะครับที่จะมีเข้ามา ก็ไพ่ใบต่อมานะครับ Eight of Cups หนึ่งถ้วยนะครับก็เป็นโอกาสดีๆอย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับสำหรับบางคนที่ ได้ถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามานะครับคนที่ไม่มีงานทำก็มีงานเข้ามาให้ได้ทำเป็นงานที่ชอบด้วยที่พึงพอใจที่รักด้วยสมดังใจปรารถนานะครับหรือการที่จะ ที่กล่าวมาแล้วการเติบโตการขยับขยายธุรกิจใหม่ หรือธุรกิจเดิมมีการต่อยอดให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นให้ก้าวไกลกว่าเดิมบางคนก็อาจจะมีการเริ่มต้นในเรื่องของการที่จะติดต่อกับชาวต่างชาติทำธุรกิจร่วม กับชาวต่างชาตินะครับหรือไม่ก็ธุรกิจนั้น เติบโตกว้างไปถึง ชาวต่างประเทศนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีของการรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปในเรื่องของการ งานหรือธุรกิจของชาวลัคนาตุลนะครับโอกาสที่ถูกหยิบยื่นมาให้ก็โอกาสดีๆการเริ่มต้น กับความรักความชอบความพึงพอใจนะครับ Three of Pentacles สามเหรียญนะครับ การทำการค้าพาณิชย์ใดๆก็มีการคุยกันปรึกษาหรือกันของการเริ่มต้นใหม่ๆก็เป็นโอกาสดีๆนะครับได้แนวความคิดที่ดีเข้ามาเสริมศักยภาพในเรื่องของการทำธุรกิจ นะครับก็ได้ผู้เข้ามาร่วมหุ้นส่วนในทิศทางที่ดีใครที่รอในเรื่องของการที่จะร่วมหุ้นกับผู้อื่นนะครับก็จะได้รับการส่งเสริมในทิศทางที่ดีนะครับหรือต้องการคำปรึกษาใดๆที่จะวางแผนวางกลยุทธ์ในเรื่องของการที่จะทำธุรกิจเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าขยับขยายธุรกิจเก่าหรือการลงธุรกิจใหม่นะครับก็ได้รับการปรึกษามีการคุยกัน วางระบบ ในเรื่องของการปฏิบัติในทิศทางที่ดีที่จะไปสู่ของความเติบโตในทิศทางที่ดีแล้วก็เดอะซันขึ้นมานะครับความสุขสดใส ความเจริญรุ่งเรืองเติบโตได้รับการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะครับไพ่เดอะซันขึ้นมาก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีในเก้าวันนี้ที่มีเข้ามาการงานที่มีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับไหน ของการทำงานนะครับจะเป็นทำงานตำแหน่งประจำหรือการทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจเล็กธุรกิจใหญ่ธุรกิจปานกลางอะไรก็ตามนะครับถ้า ธุรกิจเล็กก็มีการขยับขยายเติบโตมากยิ่งขึ้นไปสู่ระดับปานกลางแล้วก็ไปสู่อนาคตที่เป็นระดับใหญ่ต่อไปนะครับส่วนที่ปานกลางอยู่แล้วก็จะมีการพัฒนาเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไปเติมเต็มของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่จะมีเข้ามาก็เป็นกลายเป็นธุรกิจใหญ่อย่างธุรกิจใหญ่อยู่แล้วบางทีก็อยู่ในแค่วง จำกัดแค่ในประเทศนะครับก็อย่างที่กล่าวมาก็อาจจะมีการขยายเติบโตพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นก็กว้างขวางไปกับชาวต่างชาติชาวต่างประเทศนะครับก็เป็นการที่จะคว้าในเรื่องของเงินจากต่างประเทศเข้ามานั่นเองรายได้รายรับที่จะเข้ามาเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมความเป็นเดอะซันก็ถือว่าการงานทิศทางที่ได้รับการพัฒนาส่งเสริมไปในทิศทางที่รุดหน้ารุ่งเรืองในทิศทางที่สดใสนะครับแล้วก็ Judgment นะครับการได้รับประกาศในทิศทางที่ดีนะครับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป่าแตรเปิดทางให้กับชาวลัคนา ตุลนะครับในช่วง เก้าวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆบางคนก็ที่ผ่านมานั้นบางทีตลอดทั้งปีที่ผ่านมาการงานอาจจะด้อยในเรื่องของการรับผิดชอบนะครับบางคนก็อาจจะทำงานแบบ ถึงเวลาก็แก้มาลงเวลาทำงานพอถึงเวลาก็กลับหรือบางคนก็อาจจะมา เข้างานช้ากว่าเพื่อนแต่กลับก่อนคนอื่นก็มีลักษณะนั้นคืออาจจะด้อยคุณภาพไปนิดแต่จะกลับมาฟื้นตื่นตัวรู้สึก ดียิ่งขึ้นที่จะได้รับการ พัฒนาไปในความสดใสความเติบโตบางคนก็อาจจะถูกกล่าวตำหนิติเตียนนะครับกับข้อเสียเสียเพื่อเป็นการชี้แนะให้มีการตื่นตัวในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นกับการรับผิดชอบในเรื่องของการงานให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับที่จะสร้างทั้งความ มั่นคงให้กับตัวเองและก็ตั้งความสร้างความเติบโตมั่นคงให้กับผู้ร่วมงานหรือเจ้าของธุรกิจอะไรก็ตามแต่นะครับที่เราเป็นลูกน้องลูกจ้าง ก็เป็นโอกาสดีๆของความเติบโตรุ่งเรืองของตัวเราเองและก็ส่งผลในเรื่องของ เชิงธุรกิจ ที่เราไปได้ไปอาศัยในการเป็นลูกน้องในการมีงานทำนั่นเองก็สร้างความเติบโตพัฒนาให้เติบโตยิ่งยิ่งขึ้นเพราะเราก็เหมือน ฟันเฟืองตัวหนึ่งนะครับในการที่จะขยับกระเยื่อนให้ธุรกิจของผู้ที่เป็นเจ้าของนั้นได้มีการเติบโตต่อไปนั่นเองเราเป็น ส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้เครื่องจักรเดินต่อไปสู่ความสำเร็จนะครับถ้าว่าเราไม่เข้มแข็งพอ ก็อาจจะทำให้ เกิดความเสียหายต่อเจ้าของธุรกิจได้เช่นกันก็จะกลับมาตื่นตัวในทิศทางที่ดีเพื่อที่จะนำไปซึ่งความเติบโตนะครับ แล้วก็ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญนะครับการทุ่มเทอะไรที่ผ่านมานะครับก็จะเกิดผลสำเร็จในทิศทางที่ดีนะครับบางคนก็ลงทุนลงแรงมาพอสมควรแต่ยังไม่เกิดผลรายรับรายได้ที่ตอบ ผลกับการลงทุนลงแรงเอาไว้นะครับก็ช่วงเก้าวันนี้ก็กำลังจะเกิดสิ่งที่ดีและก็เมื่อเกิดแล้วก็จะมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีหรือถ้าเกิดออกมาแล้ว ในเรื่องของผลประโยชน์ที่จะได้รับก็จะนำมาพิจารณา ถึงความเหมาะสมนะครับว่าผลรายรับที่มาคุ้มค่าหรือไม่นะครับถ้าผลผลิตหรือรายได้เข้ามา ไม่คุ้มค่ากับที่ ลงทุนลงแรงเอาไปก็อาจจะ มีการคุยกันปรึกษาหรือการวางแผนกันใหม่นะครับเพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ พัฒนาดียิ่งขึ้นเรื่อยๆเพื่อที่จะสร้างผลตอบรับผลผลิตที่มากกว่าเดิมให้ดีมากกว่าเดิมอย่างมั่นคงนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเมื่อเกิดผลสำเร็จแล้วก็นำมาวิเคราะห์แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้มีการพัฒนาเติบโตไปในทางที่ดี ยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตั้งไพ่แปดดาบแล้วก็ไพ่เดอะซันก็ถือว่าในเรื่องของการพัฒนาให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนั่นเอง นะครับ ถ้าผลตอบรับผลตอบแทนขึ้นมาไม่คุ้มค่าอย่างที่เราคาดหวังก็ต้องปรับปรุงแก้ไขนั่นเอง นะครับคุยกับหลายๆฝ่ายนะครับในการที่จะวางแนวทางให้เกิดผล เจริญที่มากกว่าเดิมนั่นเองนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ไปใบที่เก้าขึ้นมาในตำแหน่งของ เลขมงคลนะครับแล้วก็เป็นพระอาเป็นไพ่พระสังฆราชด้วยนะครับ The Hierophant นะครับก็เป็นทิศทางที่ดีได้รับพลังสนับสนุน จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเข้ามาเกื้อหนุนแล้วก็ด้วยบุญบารมีของท่านเองนะครับที่เป็นสะสมมาก็เป็นช่วงของการได้รับผลสออาตอบ ส่งในทิศทางที่ดีเกื้อหนุนในการงานธุรกิจนั้นได้รับการเจริญเติบโตก้าวหน้านะครับไก่ที่ธุรกิจการค้าพาณิชย์ใดๆนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วย เกื้อหนุนให้มีลูกค้าลูกขายผู้เข้ามาใช้บริการนะครับก็เป็นทิศทางที่เติบโตมั่นคงกว่าเดิมมากยิ่งขึ้นนั่นเองก็เป็นช่วงที่จะสร้างผลรายได้รายรับกอบโกยกับผลตอบแทนในทิศทางที่ดีบุญหนุนทรงนะครับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การคุ้มครองช่วยเหลือในทิศทางที่ดีเกิดความมั่นคงนะครับการงานที่เป็นไปอย่างถูกต้องตามการลองครองธรรมนะครับก็เหมาะสมในทิศทางที่ดีมีการพัฒนา เติบโตขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเกิดความมั่นคงก้าช่วงเก้าวันนี้จับทำอะไรก็ เกิดความสำเร็จได้อย่างง่ายดายที่จะส่งผลไปถึงการเงินการทองในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ชีวิตก็สดใสใน เส้นสายอาชีพการงานนะครับความเป็นเดอะซันนะครับ ความเติบโตรุ่งเรือง ในทิศทางที่ดีทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับของชาวลัคนาตุลนะครับการเงินนะครับ Page of Cups เด็กถือถ้วยนะครับเส้นทางของการเงินบางทีที่ท่านไม่คาดคิดนะครับที่อาจจะเสริมเข้ามา ในช่วงเก้าวันนี้นะครับบางคนอาจจะไม่เกิดไม่เคยเจอกับเส้นทางนี้มาก่อนกับการที่จะมีรายได้แปลกๆใหม่ๆเข้ามานะครับก็เป็นโอกาสดีๆอย่างที่กล่าวมานะครับว่าบางคนอาจจะมีการ คิดโอกาสในการที่นำงานอดิเรกนะครับที่คิดว่าไม่สามารถสร้างรายได้ที่ทำแต่เป็นงานอดิเรกไปวันๆที่ผ่านมานะครับก็อาจจะนำขึ้นมา เป็นการสร้างโอกาสใหม่นะครับในการที่จะให้มี ในเรื่องของรายได้เข้ามานั่นเองก็เรียกว่านำงานอดิเรกมาสร้างให้เป็นงานอาชีพต่อไปในทิศทางที่ดีจะส่งผลในเรื่องของการเงินเข้ามาเส้นทางใหม่ๆนะครับที่เราก็คาดไม่ถึงบางทีนะครับบางทีก็มาเจอเอาง่ายๆกับเส้นทางของการเงินที่จะดึงดูดเงิน เข้ามานะครับหรือบางคนที่กล่าวมานะครับที่การทำธุรกิจกับชาวต่างชาตินะครับก็เมื่อก่อนก็ รายได้รายรับอยู่ในวงแคบๆแต่ต่อไปเมื่อเติบโต กับชาวต่างชาติเส้นสายใหม่ๆที่มีเข้ามาต่างการเงินนะครับก็ดึงดูดเม็ดเงินมา ที่ท่านก็คาดไม่ถึงครับผลกำไรผลตอบแทนในทิศทางที่ดี Three of Pentacles สามเหรียญนะครับเหมือนกับเรื่องของการงานนะครับที่ไพ่ขึ้นมาก็ถือว่ามานำมาเน้นย้ำนะครับในเรื่องของการที่จะได้รับการสนับสนุนอุดหนุนในทิศทางที่ดีทำให้มีผลกำไร ค่อนข้างมากในช่วงเก้าวันนี้นะครับที่ได้ผลเข้ามาใครที่เป็นเซลแมนนะครับไม่ว่าจะเซลล์ทางออนไลน์นะครับหรือจะเป็นเซลล์โดยตรงก็ตามแต่หรือการทำการค้าหน้าร้านก็ตามนะครับหรือทำการค้าในออนไลน์ก็เป็นทิศทางที่ดีได้รับการ สนับสนุนของลูกค้ามากมายอย่างอุ่นหนาฝาคั่งในช่วงเก้าวันนี้ที่จะส่งผลเม็ดเงินเข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับอย่างมั่นคงนะครับและไปต่อมา ห้าไม้เท้านะครับบางท่านก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในเรื่องของการเงินช่วงเก้าวันนี้บางทีถ้าท่านวางระบบระเบียบในการเงินไม่ดีนะครับบางทีก็จะเกิดการสะดุดเกิดขึ้นได้มีปัญหานะครับบางทีก็ อาผู้ช่วยเหลือนั้นก็ยากหรือไม่บางทีก็ไม่กล้าไปขอความช่วยเหลือจากใครนะครับจึงอาจจะมีบางช่วงบางเวลาเกิดการสะดุดในเรื่องการเงินได้แล้วก็ไม่มีที่พึ่งอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นวางระบบระเบียบการเงินของท่านให้อยู่ในสถานการณ์ของความปลอดภัยเสมอแม้เงินจะเข้ามามากอย่างมั่นคงก็ตามบางคนนั้นถ้าวางระบบระเบียบการใช้จ่ายเงินไม่รัดกุมนะครับก็จะทำให้เกิดการ สะดุดมีปัญหาได้เช่นกันนะครับถ้าวางระบบการใช้เงินไม่ดีเท่าที่ควรนะครับและไปไปต่อมาสิบเหรียญนะครับเหมือนกับเรื่องของการงานนะครับ ขึ้นมาไพ่สองใบแล้วจากห้าใบนะครับเปิดมาที่เหมือนกับในเรื่องของการงานนะครับการเงิน ที่ไพ่สิบเหรียญขึ้นมานะครับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทิศทางของการเงินนะครับที่มีเข้ามาจากความสำเร็จของการงานอาชีพต่างๆนะครับอาชีพที่สร้างเม็ดเงินมากมาอย่างในหน้าหรือการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ส่งผลการเงินเข้ามาอย่างมากมายหรือในเรื่องของการมีโชคมีลาภที่เข้ามาเติมเต็มให้กับชาวลัคนาตุลในช่วงเก้าวันนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับกับความเป็นสิบเหรียญความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของทิศทางการเงินนะครับจับตามอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ที่ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาอย่างมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในทิศทางที่ดีแล้วก็ไปใบที่ห้านะครับเป็นที่พึงพอใจในสถานการณ์ของการเงินนะครับที่มีเข้ามาไม่ว่าจะเป็นผู้ใดก็ตามนะครับในช่วง เก้าวันนี้นะครับชาวลัคนาตุลนะครับก็จะมีความพึงพอใจในสถานการณ์ของการเงินนะครับก็จะรู้จักในการควบคุมวางระบบระเบียบ ให้การเงินนั้นใช้ด้วยความคล่องตัวให้เกิดผลประโยชน์ในทิศทางที่พึงพอใจนะครับจะไม่สร้างภาระให้เป็นหนี้เป็นสินให้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่า ไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่ในทิศทางที่ดีทั้งนั้นนะครับมีแต่ไพ่ที่ต้องระมัดระวังก็คือไพ่ห้าไม้เท้าเท่านั้นนะครับที่เรื่องของบางทีเกิดการสะดุดปัญหากลางกันได้ในช่วงเก้าวันนี้นะครับที่บางทีขาดสภาพคล่องในเรื่องของการเงินสำหรับบางคนนะครับและก็บางทีก็ที่พึ่งพายากนะครับ แต่ก็ถ้าท่านวางระบบระเบียบนะครับในการใช้จ่ายเงินอย่างรอบคอบระมัดระวังก็จะทำให้ท่านมีความปลอดภัยนะครับเป็นที่พึงพอใจ นะครับอะไรควรจ่ายควรจ่ายอะไรไม่ควรจ่ายก็ไม่ควรไปดิ้นรนนะครับก็จะทำให้ท่านพึงพอใจไม่ไปสู่ภาวะของการเป็นหนี้นั่นเองนะครับก็จะทำให้ ทิศทางไหลการเงินที่มีเข้ามานะครับทั้งเงินในประเทศเงินต่างประเทศที่ดึงดูดเงินเข้ามาอย่างมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับ ที่บางคนก็ทำธุรกิจกับชาวต่างชาตินั่นเองที่ดึงดูด การเงินเข้ามาจากต่างประเทศในทิศทางที่ดีนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักนะครับการเงินก็ มีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับเพียงแต่ระมัดระวังในเรื่องระบบการใช้จ่ายเท่านั้นให้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอยู่เสมอนะครับ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จความเติบโตดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นกับชาวลัคนาตุลนะครับในเรื่องของความรักเต็มเปอร์เซ็นต์นะครับ ในเรื่องของความสมดุลหรือเรื่องของการเดินทางของคนโสดนะครับที่มีโอกาสในเรื่องของการพบรักเกิดขึ้นนะครับคนที่ใช้ชีวิตคู่ก็มีการปรับสมดุลในความรักความสัมพันธ์ให้เติมเต็มในทิศทางที่ดีนะครับไปปรับความสมดุลก็เข้ามาเหมือนกันนะครับ Two of Pentacles สองเหรียญนะครับให้มีคุณค่าซึ่งกันและกันอย่างคู่ควรนะครับปรับสมดุลในสิ่งที่รู้สึกไม่ดีให้ออกไปแล้วก็ดึงดูดสิ่งที่ดีๆซึ่งกันและกันเข้ามาหาแทนที่นะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับถ้าคู่ใดมีปัญหาเมื่อก่อนนี้ก็มีการพยายามในการที่จะปรับสมดุลความรักให้มีความแน่นแข็งและก็มีความมั่นคงในทิศทางที่ดีเพื่อกำจัดอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาออกไปนะครับ จะได้รับการเยียวยาในทิศทางที่ดีถ้าคู่ใดมีปัญหาก่อนหน้านี้นะครับบางทีก็ มีอะไรที่ไม่ลงรอยกันบ้างอะไรก็ตามแต่นะครับ การไพ่ขึ้นมาสองใบในเรื่องของการปรับสมดุลตั้ง Temperance และก็ตั้ง Two of Pentacles นะครับในเรื่องของการใช้ความพยายามในการปรับสมดุลเพื่อที่จะให้ปัญหาต่างๆออกไปด้วยความเป็นอกดาบนะครับ Six of Swords นะครับสถานการณ์ก็จะออกไป นะครับแล้วก็สิ่งดีๆก็มาเติมเต็มในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับแล้วก็ Three of Wands สามไม้เท้านะครับความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ที่จะเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่งคั่งด้วยความสุขนะครับใครที่เป็นคนโสด นะครับอาจจะรอความหวังในความรักหรือคนที่คบกันอยู่กับใครนะครับอาจจะมีรอในเรื่องของการติดต่อสื่อสารเข้ามาในช่วง เก้าวันนี้นะครับอาจจะมีการคุยกันทางออนไลน์ซึ่งอาจจะมีอยู่ห่างกันกับการคบกันหรือบางคนนะ อาจจะด้วยภาระหน้าที่นะครับที่อาจจะจำเป็นจำเป็นต้องมีการเดินทางนะครับในเรื่องของการงานและก็มีการห่างไกลกันในช่วงเก้าวันนี้นะครับก็อาจจะมีการติดต่อกัน คุยกันทางออนไลน์ทางสื่อสารทาง โลกโซเชียลนะครับก็อาจจะต้องห่างเหินกัน สักระยะหนึ่งนะครับด้วยภาระหน้าที่นั่นเองแต่ก็มีการคุยกันติดต่อกันอยู่เรื่อยๆนะครับก็เป็นการสร้างพลังรักษาความสมดุลในความรักความสัมพันธ์แม้จะอยู่ห่างกันก็ไม่ปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นมีความโหยหาในความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับก็มีการดูแลใจใส่ไปไปต่อมานะครับการมอบความรู้สึกดีๆ Nine of Cups เก้าถ้วยนะครับความรักความสัมพันธ์ที่มีการดูแลใจใส่อย่างทุ่มเทในทิศทางที่ดีนะครับก็ทำให้เกิดความผูกพันอย่างมั่นคงแม้จะอยู่ห่างไกลกันก็ตามสำหรับบางท่านบางคู่นะครับที่ ด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องอยู่กันพื้นคนละพื้นที่หรือคนคบกันนะครับที่แม้จะอยู่ห่างกันก็ตามก็มีการดูแลใจใส่ ทุ่มเทในความใส่ใจนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการ มีความสมดุลเหมาะสมอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับความรักช่วงนี้ก็ เป็นในทิศทางที่ดีให้กับชาวลัคนาตุลนะครับไม่มีไพ่เสียอะไรมีแต่ไพ่หกดาบเท่านั้นที่บอกในเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆในความรักความสัมพันธ์นั้นจะได้รับการเยียวยาถ้าผ่านมาความรักมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็จะมีการปรับสมดุลทุ่มเทกันแต่ละฝ่ายให้เกิดความเหมาะสมขึ้นในทิศทางที่ดีตั้งไพ่เทมเพอเรนต์และก็สองเหรียญนะครับกับการพยายามทุ่มเทเพื่อมอบความรักที่ดีๆให้กันนะครับก็เดินหน้าต่อไปด้วยความสุขความเบิกบาน กับ รักที่เป็นหวานโรแมนติกเข้ามาด้วยนะครับสำหรับบางคู่ในช่วงนี้หรือหลายๆคู่นะครับจะมีความ รักที่เป็นโรแมนติกในทิศทางที่ดีสำหรับคู่ที่ยังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอาจจะไม่มีภาระหน้าที่ที่ต้องทำให้ห่างกันนะครับก็มีการดูแลใจใส่มอบความรู้สึกที่ดีๆต่อกันนะครับ ส่วนคนโสดนะครับก็มีโอกาสพบรักเกิดขึ้น ในช่วงนี้นะครับกับการเดินทางนั่นเองนะครับที่อาจจะไปพบกับใครสักคนเข้ามาสร้างความรู้สึกให้เกิดขึ้นกับความผูกพัน นะครับก็จะเป็นรักที่เข้ามาที่จะเดินหน้าต่อไปกับความรู้สึกที่ดีๆนะครับที่จะเกิดขึ้นหรือบางคนนั้นก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปกับความเป็นโสดนั่นเองนะครับที่ยังไม่มี ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะมีเข้ามาแต่ตั้งความหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้มอบโอกาส มอบความรักให้กับใครสักคนเป็นรักดีๆนั่นเองนะครับก็ต้องรอต่อไปนะครับ และก็คนที่จะเข้ามาสานความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวลัคนาตุลได้ <coughs> ก่อไปครับในช่วงนี้นะครับก็มีทั้ง ธาตุไฟนะครับหรือราศีธนูนะครับ เมษสิงห์ธนูนะครับธาตุไฟและก็ธาตุดินพฤษภมังกรกันนะครับแล้วก็ธาตุลมนะครับ เมถุนตุลกุมนะครับธาตุไฟก็เช่นกันนะครับแล้วก็ สามไม้เท้าธาตุไฟนะครับ เมษสิงห์ธนูแล้วก็ธาตุน้ำนะครับมีนกรกฎ พิจิกนะครับก็มีครบทุกธาตุนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุใดก็ตามหรือราศีใดก็ตามนะครับก็มาสร้างความผูกพันให้กับคนโสดในช่วงนี้ ก็สิ่งแรกก็คือการพบกันแล้วก็รู้สึกกันดีๆในความรู้สึกนะครับไอ้ส่วนอื่นจะเป็นราศีหรือจะเป็นธาตุอะไรก็แล้วแต่วันเกิดเดือนเกิดปีเกิดนั้นเป็นส่วนประกอบทีหลังที่จะมารู้กันในทีหลังนั่นเองนะครับ นี่ก็คือ ทั้งหมดของชาวลัคนาตุลนะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักนะครับการงานที่จะไปสู่ความสดใสรุ่งเรืองมั่นคงในทิศทางที่ดีดึงดูดการเงินก็มาอย่างมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับก็จะเกิดขึ้นความรักก็จะเป็นไปด้วยความสดใสนะครับไม่ว่าจะไม่ว่าจะอยู่ห่างกันก็มีการดูแลใจใส่กันด้วยความผูกพันที่ดีนะครับ สิ่งที่จะบอกให้สร้างพลังเคล็ดดีๆในการดำเนินชีวิตของเรานะครับก็คือให้มีสดใสเบิกบานในทุกๆวันนะครับเป็นการสร้างพลังงานบวกๆเติมเต็มให้กับเราในทุกๆวันและก็การรักษาศีลห้าปฏิบัติธรรมห้าอยู่เป็นเนืองนิดนะครับให้เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็เทวดานะครับใครที่เจอสภาวะของความวิกฤตก็จะได้รับการช่วยเหลือหนุนส่งจากเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทิศทางที่ดีให้พ้นจากวิกฤตต่างๆได้ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็การงานอาชีพของเราก็นำอิทธิบาทสี่มา ดูแลนะครับก็เกิดความสำเร็จบางทีเราย้อนถามกับตัวเองว่างานที่เราทำนั้นเรารักหรือเปล่านะครับแล้วก็ งานที่เราทำนั้นเราขยันเต็มที่แล้วหรือยัง และก็เรามีการคิดไตร่ตรองรอบคอบแล้วไหมในการทำงานแต่ละครั้งแต่ละวันนะครับแล้วก็มีการพัฒนาปรับปรุงแก้ไขไปสิ่งที่ดีๆกว่าเดิมหรือไม่ ซึ่งบางทีเราตั้งคำถามว่าทำไมงานถึงไม่สำเร็จธุรกิจถึงไม่เจริญเติบโตแต่เราก็ลืมถามไปว่าเรารัก ในอาชีพของเราแล้วหรือยังขยันเพียงพอแล้วหรือยังใส่ใจใคร่ครวญพอแล้วหรือยังและก็พร้อมที่จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดียิ่งขึ้นแล้วหรือยังนะครับนี่ก็คืออิทธิบาทสี่หลักๆนะครับที่ใช้และก็การทำงานร่วมกับผู้อื่นไม่ว่าลูกน้องกับหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานก็ตามนะครับมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามาใช้ดูแลนะครับก็จะทำให้เกิดความรักความสามัคคีที่จะส่งผลไปถึงความสำเร็จความเจริญเติบโตรุ่งเรืองร่วมกันนั่นเองนะครับก็คือพรหมวิหารสี่นะครับมาช่วยดูแลนี่คือหลักสำคัญนะครับไม่ต้องไปเดินทางแก้เคล็ดหรือไปเสริมอะไร สำหรับบางคนที่อาจจะไม่มีต้นทุนในการเดินทางหรือไม่มีเวลาในการเดินทางนะครับเพียงแต่ใช้หัวใจของเราเท่านั้นนะครับในการสร้างพลังสดใสให้เกิดขึ้นในทุกๆวันแล้วก็รักษาศีลปฏิบัติธรรมอยู่เป็นอย่างนิดนะครับแล้วก็ใช้หลักธรรมะมาดูแลในเรื่องของการงานก็จะเกิดความสำเร็จเติบโตรุ่งเรืองที่ดีใน ชีวิตของเรานะครับก็เป็นสิ่งดีๆนะครับนี่ก็คือคำแนะนำเท่านั้นนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับเป็นความ ไตร่ตรองความเชื่อบุคคลอาของบุคคลด้วยเช่นกันนะครับก็ลองไตร่ตรองดูดีๆนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาตุลทุกท่านนะครับมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ